สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชีทุกท่าน แล้ววันนี้เราจะมาพาผ่านเทพบิลแบบตึงๆ ก็เพิ่งผ่าน stream มาแบบตึงๆอ่ะ และนี่ก็คือเซตที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง และวิธีการเล่นก็เออเดาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ <laughs> เออไปหาเซตฝรั่งมามันก็ไม่ตึงพอ แล้วมันก็ไม่ใช้มิกาสะด้วยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ธาตุมืดกับธาตุแสง ไม่มีทางที่จะชนะทางกันได้ และเซตก็ตามนี้เลยครับ พอรวมตัวกับเพื่อนๆแล้วก็ลองเซตตามนี้นะฮะ และโกโจหกดาวก็สำคัญมากๆ และก็มีโกโจห้าดาวของตัว trade ด้วยนะครับ เพื่อทำการหยุดเวลาบอสไปเรื่อยๆ แบบให้มันเดินช้าไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ตึงอยู่ และที่สำคัญตัว damage หลักก็จะเป็น Joan of Arc ที่มี damage วง เอ โอ อี ที่โคตรเบิ่มแบบโดนทั้ง map เลย และที่สำคัญคือ สามแสน อีกด้วย และตัวต้นเกมก็คือโอบิตูด กับการอัพแค่สามขั้นของเขาในช่วง wave สามเท่านั้นนะครับผม และที่สำคัญ damage ตัวหลักและก็หลักเชี่ยๆอย่างเอเลน และตัวย้อนเวลาทั้ง map อย่างซูมูรุใช่ป่าวะชื่อชื่ออะไรวะเออก็ช่างมันเถอะ <laughs> ซูมูรุนะครับ ในการเซตสุดท้ายก็ต้องการที่จะเอาตัวเงินไปอย่างเบิ่มๆเพื่อทำการอัพเอเลนและซูมูรุให้ตัน แบบโคตรเบิ่มเรามาดูวิธีกันครับ แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server Rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
เราจะบอกวิธีการลงคร่าวๆดังนี้ ให้ทำการวางตัวละครตั้งแต่ wave หนึ่งยัน wave สามและ คนที่วางตัวละครต้องรวมกันแปดคน และที่แน่ๆจะมีหนึ่งคนที่ปั๊มตัวเงินอย่างรัวๆ เพื่อทำการย้อนเวลาอันหลังเกมเพราะใช้เงินถึง ห้าแสน นั่นเองนะครับ แน่นอนทั้งหมดจะทำการวางโอบิตุหรือตัวเงือที่ วางเป้าหมายมาแล้วอ่ะคือตามเซตนะครับและที่แน่ๆเลย wave หนึ่งถึง wave สามจนปั๊มตัวเงินให้ถึง wave สิบสองเราจะได้เงิน หกหมื่น และ รวมกันแล้วเราจะได้ หนึ่งแสนต่อ wave สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับจะได้ wave ละแสนและที่สำคัญเลยเมื่อถึง wave สิบห้าแล้วเราจะทำการสแปมเอเลนรัวๆอย่าให้ก้างปลามันหายไปครับอันนี้คือปัจจัยสำคัญเลยฮะถ้าบิว stun แล้ว มอนตัวเลือดน้อยที่สุดจะวิ่งไวมาอย่างจรวดแล้วก็พังบ้านคุณให้ทำการสแปมเอเลนจนก้างปลา หายแล้วก็สแปมใหม่นะครับรัวๆแบบนี้แน่นอนจะเป็นอะไรที่กันตัววิ่งไวเข้ามาพังบ้านได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะพูดเจี้ยอะไรได้อย่างแน่นอนส่วนเราก็ทำการหยุดเวลาต่อเนื่องคุยกับเพื่อนให้คุยกับเพื่อนของคุณให้ดีนะครับว่าใครจะกดเอเลนคนที่หนึ่งและคนที่สองหรือคนที่สามนั่นเองนะครับไม่อย่างนั้นคุณจะกดเอเลนไม่ขึ้นนั่นเอง อันนี้ครับจะมีคนกดเอเลนคนที่หนึ่งเมื่อกดหมดแล้วให้ทำการกดเอเลนตัวที่สองและตัวที่สามรัวๆจน monster ตัวเล็กนั้นหมด map ก็จะเหลือแค่บอสตัวจิตลิดตัวนี้แน่นอนนะครับเราจะทำการอัดตูดม่วงๆของเขาจนตายอย่างโหดร้ายแม้ว่าเขาจะมีเลือดเจ็ดร้อยล้านก็ตามแต่ถ้าโดนลุมกระยำและจะตากรรมชีวิตแบบกระทืบกันขนาดนี้ก็แน่นอนบอสบิลที่แข็งแกร่งที่สุดที่ระเบิดจักรวาลมาได้ก็ <laughs> เป็นแค่ชื่ออ่ะนะ เนี่ยครับในการและตรงนี้ เพื่อที่เหลือจากบอสแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรยากเลยเพราะว่าบอสมัน stun มันก็ stun ไปแค่นั้นนะครับที่น่ากลัวคือลูกกระจอกที่มันวิ่งไวเมื่อบอส stun แล้วลูกกระจอกก็พังบ้านแตกเราได้นั่นเองนะครับส่วนมากก็โดนบอส stun แล้วก็บ้านแตกนั่นแหละครับที่คือปัญหาหลักและที่สำคัญเลยอันนี้คือย้ำนะครับให้ทำการกดเอเลนจนก้างปลานั้นเดินหายไปและทำการกดใหม่อย่างต่อเนื่องห้ามขาดช่วงกันเลยทีเดียวครับและอะไรจะตึงสัสๆเลยนั่นเอง บอกคำเดียวครับว่า ตรึง เออเอาเรื่อง แล้วก็เดินมาอย่างนี้แล้วก็เปาะแปะเปาะแปะ จนบอสนั้นตูดระเบิดตายนั่นเองนะครับ <laughs> บ้าน่ะจะตายแล้วจะตายแล้วเหรอเจ้าหางม่วงตอนนี้ก็เหลือบอสที่เดินอย่างอเนจอนาถและโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องทะเล เลือดมันเยอะมากเลยครับแต่ก็ไม่พายมิคาสะของเรานี่ ตีตูดด้วย damage หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด และดู damage ของผมตอนนี้ สี่จุดแปด บี แล้วครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีเอเลนนะดูดีๆ damage หลักของผมจะเป็นโจนออฟอาร์ตและมิคาสะนั่นเองนะครับ ก็คือแม่งตึงอ่ะสองตัวเนี้ย damage หลักนะครับผมส่วนโอบิโตะ ถามกันมาเยอะมากพี่เอาไปทำไมอ่ะ โอบิโตะเป็นตัวละครที่วางถูกในช่วงต้นเกมสามารถ wave หนึ่งสามารถวางได้เลยและที่สำคัญเลย damage แรงมากเมื่อ up สามแล้ว damage เกือบ ห้าหมื่น ตัวละครที่ wave หนึ่งนั้นจะเดินมาที่ สี่หมื่น กันเลยทีเดียวครับต้องมี buff นะเออส่วนคนวาง buff ก็ buff อย่างเดียวเลยครับผม และเราต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนนะฮะ ไม่อย่างนั้นเราจะโดนด่ากันได้ คือแม่งด่ากันได้ดีเราต้องสามัคคีกันสุดๆนะครับ และที่สำคัญเลย ถ้าช่วงบิ๊กมัมมาแล้ว อาจจะลงง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดเซตใหม่ให้แล้วกันถ้าบิ๊กมัมมานะฮะ แต่ตอนนี้เอาเซตนี้ไปก่อนแบบโคตรตึงอะครับน้องๆ ผ่านได้อย่างแน่นอน และเลือดป้อมของคุณแทบจะไม่ลดเลยหรือกระดิกแม้แต่น้อย เป็นอะไรที่ผ่านต้นเกมได้ทุกอนูขุมขนกันเลยทีเดียวครับ แม้ต้นเกมก็ผ่านมาได้อย่างฉลุยเพราะเลือดบ้านของเรานั้น ยังไม่มีมอสมาแตะแม้แต่นิดเดียว บอกคำเดียวว่าตึงจะจัดจะตายแล้วสินะ เจ้าบักบอสตัวร้าย ลาก่อยไอ้เลือดลดมายี่สิบห้าหน่วยเนี่ยถามจริง บักบอส ตอนนี้บอสก็จะตายอย่างอเนจอนาถแล้วครับ เขาเหลือเลือดเพียง ยี่สิบห้า ล้านเท่านั้น ลาก่อยครับน้อง เหลือสิบห้า สิบสี่ สิบสาม โดนมิคาสะตัวไปทีละดอกเนี่ยน่าจะแตกแล้วแหละ <laughs> ลาก่อยจริงๆ เออ และแล้วเราก็ได้บิวมาครอบครองแบบง่ายดายตรงไหนวะ กับเลือดบ้านที่เต็มปิไปด้วยเลือดแบบเบิ่มๆแบบนี้ บอกคำเดียวว่าทีมนี้เต็งตึงจัด ลองเอาปรับไปใช้ได้นะครับ หรือว่านัดกับเพื่อนของคุณให้ดี หรือว่าหาคนและก็คุยเฟซกันให้ดีนะครับ ว่าคนไหนจะเล่นเซตไหน และทำการสแปมเอเลนให้ถูกวิธีด้วยละครับผม บอกคำเดียวว่าเซตนี้ผ่านไปได้อย่างแน่นอน อันนี้รับประกันว่าผมลงผ่านมาแล้วไง เออ ล้วนๆตึงจัด บอกคำเดียวว่าลองเอาไปใช้ดูนะครับ